สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากินร้าน Again Plase ตอนนี้นะครับเราก็จะมาถ่ายรูปโซนนี้ ต่อไปเราก็ถ่ายรูปนั่งเลยนะครับผม 4 คนนะครับนั่งอยู่บนโต๊ะ นั่งอยู่ตรงต้นไม้นะครับ แดดร้อนมากตอนนั้นก็ตีโป้งเฉงโป้งเฉงโต๊ะ นี่ร้าน Again Plase กำลังเข้านะครับผม เข้ามาแล้ว Again Plase Cafe เปิดประตูอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวมาทางซ้ายก็จะเจอร้านนะครับผม ทางขวาเป็นเครื่องเล่นนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเล่นนะครับผม นี่ครับร้านหน้าเคาน์เตอร์ ดูสิครับ อันนี้ครับ ตรงที่เรามาถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ เห็นตรงนั้นไหมครับ นั่นนะครับที่คิดว่า Again Plase จะเราถ่ายรูปมานะครับ ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะครับผม อันนี้ก็กำลังไปอยู่นะครับ นี่ 1 2 3พี่เทลพาน้องลงครับผม ซ้ายลงโพ่ง ตอนนั้นต่อไปน้องก็ไม่กล้าลงนะครับ น้องออกกูดไม่กล้าลงเลย จับหัวใจแล้ว เต้นแรงมากหัวใจ ทีนี้เป็นของคนอื่นนะครับ น้องไม่กล้าลง แต่ก็ลองดูนะ ส่วนใหญ่น่าจะไปกระแทกกับตรงนั้นอะ ตรงสีเหลืองๆที่มันเป็นเบาะ น่าจะไปกระแทกเยอะ ก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเนี่ย แบบเนี้ย กระแทกแล้วก็มาดูกันว่าน้องจะลงได้หรือเปล่า ตอนนั้นคิวต่อคิวเยอะมาก และจะพาลงยังไง รับชมกันต่อนี่และตูม อันนี้ส่วนพี่เทลพาน้องขึ้นบันได น้องขึ้นบันไดก็นี่นะครับ มีปาบอลด้วย มีให้เล่นบอลแต่เขาบอกว่าห้ามโยนบอลใส่กัน แล้วก็ห้ามเอาบอลออกจากสระบอล ตรงนี้ถ้าเกิดมานั่งตรงนี้ก็ต้องถ่ายรูปตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็พูดไปแล้วนะฮะหอม ตอนนี้ก็กำลังเดินไปใกล้ๆนั่นนะครับผมไปถ่ายรูปข้างบนมีแพะเยอะมาก นี่ส่วนอันนี้เป็นชาเขียวโกโก้ เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด ไก่ทอด และก็กินตอนหลับตาด้วย อร่อยเลยทีนี้ นี่ฮะ อาเติ้ลลองมาชิมนะฮะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ทีนี้น้องก็กินอร่อยเลย อันนี้นะฮะ นั่งโซฟานิ่มมาก ส่วนพี่เทลนั่งอยู่ตรงบอลนะ และก็นั่งอย่างสบาย มีตีนใครโผล่มาก็ไม่รู้ด้วย